สวัสดีครับผมมายเมทเนทนะครับวันนี้เรามาเล่น Money in the Bank ในชีวิตจริง โดยที่เรามีเงิน 100,000 ในกองนี้นะครับแบ่งเป็น 2 ทีม ทีมไหนที่เอากองลงและเปิดมาจะเป็นผู้ชนะ ถ้าว่าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate เรามาเริ่มนะครับ ทีมเราต้องชนะนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะเอาแบบไหน
เอาแบบ 4-4-2 ไหมกองหน้า2
เดี๋ยว
ไม่ใช่เรามีแค่สี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
สี่คน
ไม่
เดี๋ยวผมจัดการพี่บอยเอง ผมต้องชวนพี่บอย
เอ็มไม่ต้องสนใจขึ้นนะ
ได้
เอ็มแค่ป้องกัน
ได้
รอบ
ใครขึ้นปุ๊บผมตบเลย
เราสลับกันขึ้น โอเคอย่าลืมใช้อุปกรณ์รอบสระด้วยเรามีบันไดเรามีตะไคร่เต็มที่ทีม
ไป
ปาลาวาสีชมพู
เอาเลย
ปาลาวาสีชมพู
คือพี่ช้ามันไม่ถึงอยู่แล้วให้อยู่ข้างล่าง
ไม่ถึงอยู่แล้วใช่ให้อยู่ข้างล่างคือนี่คือปิดตัวเดียวเลยปิดพี่เนทตัวเดียวเลยใช่
ตัวบล็อก
ตัวบล็อกใช่ตัวบล็อกคือจับขาพี่เนทอย่างเดียวใช่
โอ้ทีมโดน
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรจริง
มีแต่แบบเสียงดังเอ๊ะเอ๊ะมาดูบอลเล่นจริงๆโอ๊ย
ๆขึ้นได้คนเดียวขึ้นได้คนเดียว
ฉลามสีชมพู
สีชมพู
แล้วแผนเป็นไงนะ
เอาล่ะครับผมตอนนี้ศึก Money in the Bank ครับในช่อง My Mate Nate ผมเบลขอบสนามรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับกติกาง่ายๆครับ Money in the Bank เนี่ยใครคว้ากระเป๋าด้านบนได้ก่อนชนะไปเลยครับเอามาถึงคนนายยังไงเจอเนฟพยายามจะจับขึ้นมา รวบขาเอาตกน้ำลงไปเนทขึ้นมาแทนจังหวะนี้ครับขอแค่ดึงให้ได้ครับกระเป๋าจะเป็นของ My Mate Nate ทันทีแต่จังหวะนี้มาแล้วยกโอ้โหหมอบกระแตตุ๋ยไปดูภาพ replay กันอีกทีครับกูไม่รู้ว่าจะเรียกท่านี้ว่าอะไรดีเอาเป็น suplex Pedigree แบบกลับหัวก็แล้วกันตัดกลับมาอีกทีหนึ่งครับพยายามจะขึ้นเวทีไปให้ได้แล้วก็เรียบร้อยครับลงน้ำเฉยเลยครับจังหวะนี้ยังไม่มีใครได้กระเป๋านะครับผมแมตช์ยังดำเนินต่อโค้ชนายขึ้นมาจังหวะนี้ครับเอามือจับไปที่กระเป๋าครับเอาโหยอันนี้จะโดนดึงขาไม่ดึงขาเมื่อกี้เหมือนจะโดนดึงกางเกงให้เห็นรูตูดยังไปต่อได้จังหวะนี้โค้ชนายครับเจอจังหวะนี้บิ๊กโชว์หรือเปล่านะเหมือน chokeslam แต่เป็นการดึงเสื้อนะฮะ slam ลงมาครับกระแทกกับผิวน้ำตัดกลับมาครับที่พี่บอยรีวิวของตอนนี้ My Mate Nate ใช้อุปกรณ์พิเศษครับเป็นบันไดฮะเตรียมปีนบันไดขึ้นมาจังหวะนี้โค้ชนายเจอโอ้โหดูภาพช้าครับจังหวะนี้โค้ชนายนั่งอยู่ดีๆครับพี่บอยรีวิวของแม่งทิ้งตัวเฉยเลยแล้วยังไงแล้วอย่างไรตอนนี้ My Mate Nate โดนดึงกางเกงเปิดให้เหยร่องข้ามมหัศจรรย์หรือรูตูดกระเป๋าหลุดไหมกระเป๋าหลุดไหมตอนนี้กำลังแกะเชือกอยู่กำลังแกะเชือกเพื่อนๆบอกสงสัยต้อง suplex แล้วจับยกมาลูกนี้เรียบร้อยครับ suplex ตกน้ำไปโอ้โหดูฮะและไอ้นี่ครับปาบอลครับจะโดนเขาครับให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวอ้าวไปกันต่อครับ My Mate Nate ตอนนี้ยืนอยู่บนแท่นครับและจังหวะนี้โค้ชนายมาครับใช้พิชาครับเอ้า โทษตีลูกบอลวอลเล่แทนที่โดนพี่เนทไปโดนพี่บอยแทนพี่บอยกูบอกโมโหเลยจะขึ้นไปขึ้นแทนไปขึ้นแทนมาเนทไม่ยอมผลักทิ้งหมดผลักทิ้งหมดใครไปใครเก่าขึ้นมาใครเก่าก็ขึ้นมาโค้ชนายบอกเอาว่ะต้องใช้วิชารุมว่ะในเมื่อคนเดียวเอามันไม่อยู่ครับต้องจับยกลงมาให้หมดตอนนี้เป็นพี่บอยพี่บอยคอยอยู่พี่บอยบอกมามึงกอดมึงกอดได้มึงกอดไปกูขอแกะก่อนแล้วกันตอนนี้โค้ชนายโดนดึงแล้วไปคู่แล้วดูครับโดนดึงขาครับไปหนึ่งครับโดนลากลงไปสองดูครับโค้ชนายเนี่ยพอตกไปปุ๊บก็ดึงพี่บอยลงไปด้วยครับตอนนี้กระเป๋าห้อยต่องแต่งกระดองกระแดงอยู่ข้างบนยังไม่มีใครเอามาได้เอาล่ะครับจังหวะนี้พี่บิ๊กโชว์มาแล้วพี่บิ๊กโชว์มาแล้วตัวใหญ่ๆหนาๆแบบนี้บอกเลยว่ายากครับใครจะเอาลงก็ยากหน่อยไอ้ถอดเสื้อโค้ชลายไปคู่เลยโอ้โห น้ำกระจายแทบแตกดูครับ จังหวะนี้ครับยอมเสียสละเพื่อทีมครับโอ้โห โค้ชลายคู่ครับ ตัดกลับมายังไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับทีมใส่เสื้อพี่บอยพยายามขึ้นมาอยู่บอกโค้ชนายนายโชดากเดี๋ยวเราอีกภารกิจหนึ่งเราดึงกระเป๋าเองเราดึงกระเป๋าเองกระเป๋าก็ผูกเงื่อนตายหรือไงก็ไม่รู้แม่งแข็งชิบหายไมเมเนสจับ back suplex ครับโอ้โห ดูครับ อาศัยจังหวะชุลมุนนี้ครับดึงกางเกงไอ้นี่บอกมา suplex แม่งเลย back suplex ไปแมตช์นี้บอกเลยดูท่าจะไม่จบง่ายๆครับเป็นโอกาสของทีมมีเสื้อขึ้นมาบนแท่นตอนนี้บนแท่นว่างครับพอข้างล่างมันตีกันอยู่เดินมาโอ้โหผลักนิดเดียวครับ ผลักนิดเดียวแม่งเลี้ยวเลยแล้วเป็นโอกาสของไมเมเนสขึ้นมาแกะกระเป๋าเจอผลักนิดหน่อยผลักนิดหน่อยก็ยังแกะอยู่ยังใช้วิธีขึงโอ้โหแต่ไม่ไหวครับไม่ใช่ทาซานเนสบอก พยายามจะเกาะครับโดนดึงก็แล้วโดนผลักก็แล้วแต่ไม่ไหวครับปล่อยไปตัดกลับมาเป็นโค้ชนายครับโค้ชนายโอ้ยเจอไมเมทเนทเหวี่ยงลงไปไมเมทเนทพยายามอยู่ครับอาศัยจังหวะชุลมุนนี้ฮะขึ้นมาข้างบนแต่ตอนนี้เพื่อนใช้แล้วครับผมกูนึกว่าจับปลาครับไม่ใช่นะฮะ ใช้ตะข่ายจับเลยครับโอ้โหนึกว่าทอดแหหาปลาซะแล้ว เนทพยายามจะจับอยู่พยายามจะจับและห้อยอยู่ครับไม่ยอมปล่อยมือครับไอ้นี่ก็ดึงแล้วดึงอีกดึงได้ก็เอาดึงเอาดึงได้ก็ดึงไปโดนจนได้ครับผมโอ้โหต้องเขาเรียกว่า จะเอาเนทลงต้องขึ้นมา spear แม่งแบบนี้เลยครับโอ้โหตกน้ำตกท่ากันไป เอาล่ะนะเริ่มเหนื่อยกันแล้วล่ะฮะ5 นาทีผ่าน6 นาทีผ่านต้องมีหอบแดกกันบ้างล่ะไมเมทเนทพยายามสรรหาตอนนี้ทีมใส่เสื้อพยายามรวมตัวกันอยู่ข้างบนแต่ไมเมทเนทขึ้นมาแล้วพยายามผลักครับพยายามผลักผลักไปหมดพี่บอยดันอยู่เนทตกไปอีกรอบหนึ่งตอนนี้พี่บอยอยู่บนแท่นอยู่คนเดียวแต่ตำแหน่งที่นั่งครับตำแหน่งที่นั่งมันไม่ไหวครับมันไม่ไหวครับบอกแล้วมันไม่ไหวครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนักมวยปล้ำก็ไม่ใช่ครับบอกเลยว่าหอบแดกแน่นอนครับ และจังหวะนี้บิ๊กโชว์บอกไม่ไหวแล้วพี่บอยยืนอยู่คนเดียวเหมือนจะเจรจาว่าเฮ้ยค่อยๆได้ไหมใจเย็นๆให้กันคนละ5 วิได้ไหมแต่ไม่มีใครฟังใครครับขึ้นมายังไงก็ต้องล้มยังไงก็ต้องร่วงยังไงก็ต้องลงครับ ตอนนี้ต้องไปเล่นกับหัวหน้าทีมแล้วไอ้ฝั่งมีเสื้อไอ้ฝั่งมีเสื้อขึ้นมาแต่กระเป๋ามันโดนดึงโอ้โหผมแนะนำนะนี่ถ้าเป็นมวยปล้ำเนี่ยมันต้องมีลูกตุกติกถ้ามีใครสักคนหนึ่งว้ายโอ้โห เห็นอะไรขาวๆนะเห็นตูดใช่ไหมโอ้โหดูจังหวะนี้ครับพี่ก๊อฟเรียกได้ว่าเป็นการดึงรั้งครับดึงรั้งให้เห็นอะไรบางอย่างครับที่เรียกว่ารูดากโอ้โหมากันเป็นเส้นเลย เหนื่อยกันหมดแล้วตอนนี้เหนื่อยกันหมดแล้วไม่รู้ครับใครจะเป็นผู้ชนะแต่ที่แน่ๆเชือกถูกแกะไปเยอะพอสมควรแล้วตอนนี้โค้ชนายแกะแล้วแกะแล้วแค่เอาออกเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับโค้ชนายทีมใส่เสื้อเป็นแชมป์ Money in the Bank ครั้งแรกของ My Mate Nate ไปครับโอ้โห แมตช์หน้าบอกเลยนะฮะคนภาคขอไปแข่งด้วยครับผม
แกะมาเลย ทีมเรา แกะตรงนี้นะ โอ้โห คือทีมเราแบบ ยาก
แต่ยากนะ หายเหนื่อยเว้ยหายเหนื่อยเว้ย
เอาปิดปิดปิดโยนน้ำเข้า
100,000 100,000นะ
โยนน้ำเข้าโยนน้ำเข้า
แบ่งคนเท่าไหร่แบ่งคนเท่าไหร่
ผมคนแก่คนเดียวไง แบ่งกันดู
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate และเราจะเจอกันคลิปใหม่ ขอพักผ่อนไปก่อนนี่โคตรเหนื่อยสวัสดีครับ โอ้